ปะไปกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไปหาคุณหมอนะคะ ไปเช็คสแกนลูกนะคะ ที่ antenatal clinic นะคะ ไปก็ลูกๆก็เบื่อนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปหาคุณหมอสแกนเรียบร้อยแล้วจ้าที่ได้สแกนอีกรอบนี้เพราะว่าอันนี้เป็นสแกนพิเศษนะคะ เขาให้ไปสแกน เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเธอน่ะตัวโตนะคะเขาก็เลยอยากรู้ว่าเออเด็กมันขนาดไหนแล้วนะคะ จะไปตรวจเสร็จแล้วนะคะ สแกนแล้วเขาบอกว่าลูกอีฉันนั้นตัวโตนะคะ ก็ดูขนาดท้องที่เธอจะดูสิคือเขาจะมีกราฟให้เนาะแล้วคือลูกอุ๋ยนะคะ ก็ตัวค่ะ พุ่งไปอยู่นอกกราฟเลยค่ะ ตัวโตนะคะ แล้วก็เขาก็เช็คทุกอย่างก็โอเค แต่ว่าก็ตัวโตไปเขาก็เลยให้นัดให้ไปตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็ดิฉันก็รู้ตัวแล้วค่ะว่ามันไม่เป็นอะไรแน่นอนมันไม่มีหรอกค่ะเบาหวานนั่นนะไปตรวจแล้วนะคะ ก็ไม่มีรอบนี้เขาก็ไม่ตรวจอีกเพื่อความมั่นใจนะคะ คือสิ่งหนึ่งที่รู้คือว่าท้องเราใหญ่มาก <laughs> คุณดูขนาดท้องอีฉันค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะลูกสามเลยเนาะแต่จริงๆแล้วตอนคลอดนะไซมอนคริสโตเฟอร์ก็ตัวโตอยู่นะ ก็แบบว่าไม่ได้ตัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้คนที่สามด้วยก็เลยแบบว่าคงจะมีพื้นที่ขยายมากขึ้น เขาก็ขยายตามเวลาของเขานะคะนะแล้วก็คืออุ๋ยก็คิดว่าเออดีใจเหมือนกันนะที่แบบเราไม่ได้อ้วนเฉยๆอ่ะ คืออ้วนแต่ว่าลูกเราก็แบบตัวโตด้วยนะคะ เออเดียแล้วทีนี้คือเราอะตั้งตอนแรกคือตั้งใจไว้ว่าอ๋อเราจะไม่ต้องไปบำรุงลูกในท้องเยอะมากคือแบบคือกินแต่ว่าไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าจะบำรุงให้เขาโตขนาดนี้นะคะเพราะว่าก็ตอนคลอดมันจะได้ง่ายๆนะเนาะแต่ปรากฏว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะ คือลูกเราก็ไปไกลแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าตอนคลอดก็จะได้คลอดธรรมชาติเนาะเพราะหมอเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเด็กตัวโตคลอดไม่ได้ก็คงจะต้องผ่านะคะ คุณวิไลลักษณ์ขาดิฉันก็เลยนะคะคาดหวังไว้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ก็อีกทีนึงก็รอดูว่าหมอเขาจะวินิจฉัยยังไง แล้วก็ดูว่าเขาจะตกลงแล้วเขาจะให้เราผ่าหรือให้เราคลอดเองนะคะ ดูขนาดนี้ค่ะ ขนาดว่าไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆนะ ก็ทำโน่นทำนี่อยู่นะ ก็ออกกำลังกายอยู่นะทุกคน แต่นะ เด็กมันจะโตเนาะทำยังไงได้ ก็เขาโตไปแล้ว วันนี้เราก็ทำอาหารนะคะทุกคน อาหารเมนูวันนี้เป็นนะคะ cottage pie นะคะ กินกันทั้งครอบครัวนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ มาบ่นบ่นบ่นแล้วก็ไปแล้วจ้า พระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ